ช็อตมาอีก1 kill ฮะของ MITS
ครับผม
กดมาโลงนันมาตรงนี้แมสโซนัสปาระเบิดใส่ชัยวัฒน์กำลังจะเคลียร์สเปรย์มาช็อตนี้หลบมาก่อน damage 37ฮะของแกรเนต
แม็กโซนัสยังไงเอ่ยช็อตนี้แล้วเจคอบครับผมไม่ได้เคมนายที่นาอีกหนึ่งเหมือนกันครับผมแล้วเก็บงานไปเลยฮะ คิวมาเรื่อยๆครับผม MITH
โอ้ต้องรีบปั๊ม
เกมนี้
kill นะสำหรับ MITS ครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้พื้นที่โล่งนะแต่ว่าเล่นกับพื้นที่ตัวเองได้ดีเหมือนกันครับ MITH
โอ้โห เห็นแล้วนะครับ เปิดแม็กโซนัสหันไปปูสโมกให้เพื่อนก่อนครับอุ้ยแล้วโดนกดมานี่ไงติตี้ไปได้ติ๊กแท็กครับผมแม็กโซนัสโดนมิลานอสจังหวะเดียวกันกับที่หันไปสโมกให้เพื่อนพอดีครับ
ครับ
ครับ
โอ้แล้วมิลานอสเก็บแม็กโซนัสไปเลยครับแล้วดูฮะขยับเข้ามากดโอ้ไม่ให้ชาร์เปอร์ขยับเลยครับแบบนี้ลำบากแล้วเรียบร้อยครับมิลานอสไปได้เบลมอร์และ3ออกเกมไปเลยฮะเหลือคนเดียวครับสำหรับชาร์เปอร์
ไม่รอดแล้ว
โอ้โหเนี่ยถ้าทุ่งมันโล่งจัดนะ
ใช่ครับ
ไม่มีสโมกโปะเล่นครับผมโอลิมปัสปิดทางด้านหลังไว้ก่อน
UNQ นี่ไงไปส่งสกีครับผมแล้วเจมไปได้บอดบาร์ครับผมโอ้เก็บงานโดยจานคูรอฟฮะ
โอปอน
โอ้โดนแจมนะ
ครับดีอินฟินิตี้ครับผมเหลือกัน2ผู้เล่นนะ UNQ กับโอปอนครับผมแล้วเอ็ดดี้ครับไปได้ฟาลอสแล้วเก็บออกไปเลยฮะเอียรีน่าเสียไปอีกหนึ่งผู้เล่นครับ
เจเยอร์ขึ้นมาแล้วเอ็ดดี้ยังไงโอ้โหไม่ใช่ก็ขออภัยโอ้ขึ้นมาแล้วเคาะคูณ8 1 2 3 เจ้าแมนเก็บโอปอแต่ว่าลาช็อตมาจากเจเยอร์ครับผมเวนคิวสวนลกนันน็อกดาวน์ลงไปตอนนี้อินฟินเหลือแค่คนเดียวแต่เก็บอีกหนึ่งฮะ
เน้น
MSC เหมือนจะเหลือเพียงแค่3คนครับผมและ2คนที่ยืนอยู่ครับ
เอาละครับผมคนเดียวที่เหลืออยู่ของดีอินฟินิตี้แล้วตีน้อยก็ไปได้บอสเซอร์แล้วเก็บออกไปเลยครับผมชาร์เปอร์ บวกอีกหนึ่งฮะจูริโอยิงเคาะอยู่แม่สโมกมันหนานะแถวนี้
ใช่ครับ โอ้จะดึงเพื่อนได้หรือเปล่าแล้วแฟดไปได้เอ็ดดี้ครับเหลือคนเดียวที่เล่นได้ครับบุรีรัมย์ UNQ ผู้เล่นสุดท้ายของอินฟินโอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
โห
ย UNQ ของจริงโอ้ย
เอาโอ้โหเกี้ยวกาดนะตรงนี้ UNQ ได้ไหมเอ่ยยังครับ
โอ้ยางบังอยู่
ระแวง
ยังครับผม ยังฮะยังไม่ได้
<laughs> ได้คนเดียวแล้วด้วย
ไม่รู้ไปต่อไงไปต่อยังไงวะเนี่ยยาง
เงียบว่ะ
วงดีหนีชูมาเตล่าขึ้นหายไมเทและชาร์เปอร์จบ 15เอาแล้วฮะสะดุดไปแล้ว1
เอา ครับผม
ตรงนี้
โอ้ยไมเทสกลางวงฮะที่จานเฟงเขาถ่ายไว้กันเอง
โอ้สุดยอดเลยครับผมแหม
ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ
ผมบอกเลยในวงเนี่ยในชูมาเซล่าเนี่ยผมว่าอาจจะต้องหายไป2ทีมเฟสนี้นะครับ
ครับผม
เอาฟูเซนครับ
แล้วฟูเซนมา
โอ้ยไปโดนใครเคาะมาตรงนี้ damage ชื่อสีแดงธนวัฒน์ครับไปได้หน้าล็อกติ๊กน็อกดาวน์ไปแล้วไม้ตีปิดหน้าของเอลีน่าจบไปดักแมนไปได้ล็อกติ๊กออกจากเกมไปครับ
เอา
เอาละเคาะเผลอๆนะมีลานอสจัดให้คอมโบ2คนสุดท้ายของชัยวัฒน์ครับ
เรียบร้ อย
ครับ
จะเก็บเจสปาร์เกอร์ได้หรือเปล่าครับแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะมุมนี้
มุมนี้ ครับ
เต็มที่ก็น่าจะต้องปล่อยไหลตายไปครับ โอ้โห วิ่งฉีกลงมาคนเดียวเฉยเลยฮะ
ครับ
แล้วเจมไปได้เจ้าแมนอีกหนึ่งเหมือนกันครับผมเคาะอยู่ตรงนี้ vanotica โอ้โห
โอ้โห
ทุกนัดเลยนะ
ใช่ครับผมแล้วพิเศษโปครับไปเก็บงานนะ
โอ้แต่
อู้แล้วช็อต2 เลย
เจคาไปได้เจ้าแมนครับผม โอ้โห
โอ้เอจี
มาเรื่อยๆเหมือนกันโอเลไปได้เจสปาร์เกอร์ครับผมสุดท้ายเก็บจนได้ฮะชัยวัฒน์ หามุมเก็บคิวเพิ่มมาครับ
ครับผมเป็น5 kill แล้วนะ MITH ครับผมเป็นธนวัฒน์3แล้วก็เจคอบ2อะไรฮะ
ครับผม
ต้องฮะโอ้เสียดายฮะที่ไปเสียเอคูเซียต้นเกมแล้วเจคาปิดบุรีรัมย์จบอันดับที่12โอ้โหบุรีรัมย์จบ10บวกบ่อยมากนะครับฤดูกาลนี้วีคหนึ่ง
ใช่ครับแล้วเจเยอร์ยังไม่จบฮะตรงนี้ไปได้สกีผมนี่ไงเล่นด้วยความมุ่งมั่นของจริง
ครับ โอ้โห
โอ้โห
อัดฉีดนะอัดฉีด
ฉีดมีผลหรือเปล่าต้องรอดูแล้วจูริโอสวนไปเหมือนกันแบบนี้หายแน่นอนครับโอ้แล้วอยู่นอกวงหมดเลยอยู่นอกวงหมดเลยยังไงเอ่ยแฟดไปได้ทูเคซี่ครับและเรียบร้อยฮะจูริโอไม่ไหวแฟดกับปูชิวคอมโบ
แล้ว ฟูโซน
เอาอีกแล้วเหรอ
ส่งเจคากับสไตล์จีครับผมน้องดาวลงไป อย่างนี้ยังไงเอ่ยเพอร์เพลมูดเพอร์เพลมูดแต่ว่าจังหวะนี้อุ้ยเหลือนิดเดียวเท่านั้นเองครับผมโอ้ย
โอ้ยติดหัว โอ้ย
เอา
แวนโอติ
มาได้อีกแล้ว
อีกแล้ว
ก้า
โอ
โอ้โหเบรก้ไว้ครับผมกำลังเข้าข้อเลยฮะ
ก๊อตเน่จะจัดเลยแวนโอติก้าเหลือคนเดียวไกลๆเพอร์มูดกำลังจะจบอันดับที่10ผมเพ
ใช่ครับผม
โอ้โห
อร์เพมูดอีสปอร์ตครับ
Daytrade ครับผมและเสียนูรินน็อกดาวน์ไปคนเดียวฮะดึงกลับมาได้ด้วยครับผมโอ้โหแข็งแกร่งเกิน
ใช่
ตรงนี้
เนตนี่มีให้ดูทุกวันเลยนะเวโรติก้าครับผมตอนนี้ชัวร์มากๆแล้ว
ใช่ครับ กลับมาครบ4คนอีกครั้งหนึ่งฮะ
ไปไม่ได้พี่เซตโปบังคับเดินมาแล้วไม่น่ารอดสเปมเอาพี่เซตโปหุยเหลือเลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ย เหลือหนึ่ง
โอ้โห ปั๊มยาก่อนครับ
โอ้แต่ว่าน่าจะชุบแฟดขึ้นมาได้นะเฮ้ย
เรี
เรียบ
มุม
ยบร้อยแวนโอ
แวนโอติก้า
ชื่อเดิม
ติก้าอีกแล้วครับผมและเจมส์ไปได้มากอสครับกาเบสโดนน็อกดาวน์แต่เหมือนจะอยู่ในตัวสังกะสีตรงนี้ครับ
โอ้โห
เจมยังไงเอ่ยยังไม่ได้ฮะ
โอ้โหแล้วโล่งจัดครับมุมนี้
ใช่ครับ
ระยะไกลแล้วมองเห็นโอ้ย
เจม
เอา
เห็นหัว
วัดหัว วัดหัวไม่ปลอดภัยนะ
โอ้
อุ้ย
ครับผม
ยได้หมดเลยทุกมุมอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ยืนสู้เลยนะตรงนี้ฮะ
มาแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้8ทีม26อาร์ไรในเฟสที่6ครับผม MITS กลางวงแต่ว่าเมจิกเล่นง่ายสุดและมีผู้เล่นครบ4ครับ
นะครับ
ครับ
บอโบ๊ทเปิดหัวแวนโอติก้าได้ครับผมด้านล่างของวง
เอาฮะเจเยอร์ ต้องขยับเข้าแล้วโอ้ยแล้วเขาเนตใส่ไว้
เคไม
เอาอีกเม็ดหนึ่งอย่างรอดอยู่แล้วเจมไปได้ ZMTY ครับ
ครับ
ตองเคมาแล้ว ตองเคสนิกมาแล้วรอแจมอยู่แล้วเคาะไกลๆของเจมโอ้มินิ14เจมเกมนี้ค่อนข้าง OP เลยครับ
ครับ
ครับผม
โอ้แล้วไม่ได้ขยับเข้านะพอเปิดได้แล้วธนวัฒน์ไปได้มิลานอนน็อกดาวน์ไปครับ
ธนวัฒน์
เจมครับ
อ้าวแต่ว่าบอลโบ๊ทก็ผมมาคิวสติลฮะตรงนี้
ฟรีเลย
ตองเค
โอ้
โดนสวน
อุ้ยมากอส
โหย
โอ้ช่วยชีวิต
นึกว่ากรูมนะตอนแรก
ใช่ครับผม
ครับ
ถ้าสะบัดมาแบบนี้แล้วได้หมดนี่โหดจัดเลย
ใช่ครับผมแล้วเป็นตองเคเก็บไป ZMTY น็อกดาวน์หนึ่งครั้งครับจากเจเยอร์ อู้ด้านบน Daytrade กดมาฟรีๆแอทแทกอราว หวังที่จะปิดทางด้านของกาเบตก่อนนะครับผมเพราะตอนนี้ในมุมของเต็งปิด
โอ้ยระเบิด
เฮ้ยโดนนะ
ไปแล้วฮะ
โดน
โอ้โหเจเยอร์
เรียบร้อย เดินกลับเลยครับผม เพียงพอแล้วฮะระเบิดลูกเดียว
ใช่ครับผมขอฟรีนูรินใส่แถวเราอีกแล้วครับนูรินกำลังจะเป็น7 kill ของ Daytrade Gaming ครับ
โอ้โหเข้าทุกเม็ดจริงๆนะตอนนี้ แล้วเคาะมาโอ้โห
เฮ้ยอะไรวะน้านูริน
ใช่ครับและแชมป์เกมแรก week แรกเป็นของ Daytrade แน่นอนแล้วนะครับแบบนี้
ใช่ครับ
เอาอีกไก่หนึ่งเลยเหรอ
เอาดี
โอ้โห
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 โอ้โหแต่เป็นลีออนคิวเลยท่านผู้ชม
ขอ
เนียนกริบเลยฮะตรงนี้
โอ้
โอ้โห
โอ้โหเอาอีกฮะขอให้มีเวลาได้แบบได้วัดระยะแป๊บหนึ่งนี่คือได้เลยนะ
ใช่ครับ โอ้โหติดหลังไปอีก32ครับ
อย่าบอกนะไกลอีกเกมนี้ผมถามจริงเหอะ
นั่นน่ะสิ ไม่แบ่งไว้วีคอื่นจริงๆเหรอฮะ
โอ้โห
เมจิกก็ผมมุมนี้
วงล่างปะคุณว่าวงล่าง Daytrade ปะ
ผมว่ามีเป็นไปได้
วงล่าง เข้าวงนิดเดียวเดเทด
ขยับนิดเดียว
โอ้
โอ้โห
โหเหลือเชื่อนะ Daytrade Gaming
ใช่ครับ
และขอต่อ kill feed ขึ้น
โอ้แล้วโดนลาก
kill feed ขึ้นจนได้ละมั้งนี่ไงแวนโอปู่ชิวนะผู้ชมครับ
นี่ไง เรียบร้อยครับผมกาเบตฮะ
บ้าไปแล้ว
10 คิวไปแล้วหรือเปล่าตรงนี้
ใช่ครับผม
Daytrade
โอ้แต่ต้องรอดูฮะ
10 คิวฮะ 121
ถ้าเกมนี้ได้ไก่
โอ้โหนี่ไงยังไม่จบ
แฟดไปได้เจคอบอีกหนึ่ง
โอ้ยิงยับยับจริงๆฮะ
โอ้ย
เฮ้ยเดเทด
ไม่ต้องลงจากเขาเลยนะตรงนี้ยืนกวาดข้างล่างเลยอะ
บ้าไปแล้วท่านผู้ชมมา
ใช่ครับ
Daytrade Gaming ครับ
เอาละ มุมนี้
เรียบร้อยฮะลากเจคอบไปจนได้ครับผมนูริน
เห็น
โอ้ยิงข้ามอยู่11 คิวครับ โอ
เอาครับผม
้ใครจะตามก็ตามฮะตรงนี้
โอ้แต่ว่าต้องไหลลงเหมือนกันนะสำหรับเดเทแล้ววงอยู่ใกล้ก็จริงแล้วลีออนคิวระเบิดใส่ทางด้านออฟไอโฟก็น็อกดาวน์ไป
ครับผม ครับ
จิโกโยกำลังจะขึ้นมุมนี้สเปรย์ใส่มาได้มาหนึ่งก็ลีออนคิวแล้วนอนหลบไปก่อน
รอดไหมเอ่ย
เดินมา
ยังรอดอยู่แล้วโอเลมปัสครับผมมาคิวสตีลดักแมนไปได้บอลโบสฮะ
เอาดิ
ฟูเซนครับผมโดนแม่แล้วไม้ตีไปได้ท่านธนวัฒน์เหลือดักแมนคนเดียวและเรียบร้อยครับจบอันดับที่6ฮะ
โอ้โห
MITH
ข้างล่างกวาดกันยับเลยฮะ Daytrade หวานเจี๊ยบเลยอันนี้
ใช่ครับโอ้โหเก็บเอาไวโฟไปครับสำหรับเช็คซิ่งเมจิกิสปอร์ตครับผมตอนนี้เหลือ2 คนนะที่ยังเล่น้ได้
ใช่ เฮ ย
โอ้ดินกระจาย
เอา แล้ววาโนติก้าโอ้มาอีก
แวนโอ เฮ้ย
มาจากไหน
แล้ว
อะไรของเขาวะน่ะ
ทีเดียว หายหมดเลยครับผมแวนโนติก้า เฮ้ย
เฮ้ยกดไปแล้วหู
โอ้ยระเบิด
โอ้ย
ย
ปู่เอาเหมือนกัน
บ้าบอคอแตก แชมป์
แวนโนติก้าจัดอีกหนึ่งครับผมได้จิโกโย่ไปฮะโอ้โห
เกินต้านว่ะท่านผู้ชมครับ
จริง
แทบไม่เสียเลือดเลยนะที่เขาเดินใส่มา
ใช่ครับผมโอ้โหแวนโนติก้ากดไป7แล้วฮะตรงนี้
ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าคือนึกว่าบุรีรัมย์ในซีซั่นที่แล้วนะ Daytrade Gaming ตอนนี้
โอ้โห
ใช่ครับผม
เดือดจัดเลยครับ
โอ้เอาไม่ลงแล้ว <laughs> ตรงนี้
โอ้โห
4-2-1 นะชัยวัฒน์1ครับ47
ใช่ครับ
Gaming 2คน
ครับผม
โอ้7ไก่เหรอ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะต้องดูครับว่าถ้าชัยวัฒน์เลือกเดินขวาเนี่ย แล้วเปิดได้เนี่ยโอเค
ผมว่าชัวร์ผม
อาจจะมีลุ้น
7 ไก่ใน17เกมอ่ะ
ว่าชัวร์ว่ะ ผมว่าชัวร์ว่ะ
โอ้แต่คือการแต่ตอนนี้คือยิง ไม่พลาดเลยนะ
โอ้โห
ว่าไปแล้วฮะคะแนนถูกดีเซนนะครับสัปดาห์ที่2ผมบอกก่อน
โอ้โหแล้วรู้ตำแหน่ง
เล่นเอาความมั่นใจล้วนๆนะ
นี่ไงแวน
นี่ไง
แวนโอติก้า 8 kill ฮะ
โอติก้า ตอนนี้เท่ากับว่าเท่ากันกับเมกาลอสแล้วนะสถิติยิง1เกม
โอ้ยบ้าบอ
ครับ
นะครับผมอยู่ที่ว่าจะได้เยอะเกินกว่าหรือเปล่า
แต่ดู position การยืนแล้วเนี่ยน่าจะได้เพิ่มนะตรงนี้เวโนติก้า
นะฮะ โอ้โห
นี่ฮะ
เอาเยอะมากครับผมเกมนี้ฮะสำหรับแวนโอติก้า
ครับ คือตัวผู้เล่นเนี่ยการันตีแล้วนะว่าน่าจะได้แชมป์ในเกมนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเดินใส่เลยทีเดียวนะรอให้เขาโดนวงบีบมาครับ
อ้าวแล้วเปิดจุดแบบนี้มา1แวนโอติก้าเดินต่อเลยครับมีแฟดส่งมาแฟดส่งมาแล้วเรียบร้อย
โอ้โห ยังได้อยู่ฮะ
เฮ้ย
9 kill มาแน่นอนครับสำหรับแวนโอติก้าและตำแหน่งสุดท้ายดาแครี่ครับผมแวนโอจะขอไหมจะขอไหมไม่ได้เป็นแฟดและเป็นอูชิวอูชิวน็อกไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยดาคลี่
ทำดีๆนะเอาดีๆนะ
เอาแล้วดิอย่าประมาทครับแล้วแฟดคานดูให้ก่อนครับ
เอาละ
reload อยู่เพื่อน3ออกจากเกม
2-1ครับ
แวนโอเก็บอีกตอนนี้อีกคิวเดียวจะเป็น เลยหรือเปล่าครับ10 คิวเรียบแวนโ
โอ้ยเรียบร้อย
เว
อ
แวนโอติก้าเ
โนติก้า
บ้าเห็นทางด้านอื่นนะแวนโอยิงเฉยเลยครับ
ฮ้ย
F4
หัวโผล่นิดเดียวครับเมื่อกี้
อะไรวะหน้า
2 เม็ดโบ๊ะโบ๊ะหัวล้วนๆครับ
เท่าไหร่แล้วเมื่อสักครู่นี้9
เฮ้ย
คิวหรือเปล่า
10
10ใช่ไหม
9 หรือ10ประมาณนั้น
เพราะว่า9คือตัวด้านบนไปยิงไว้แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่10ครับผมเป็นสถิติ
ไม่แน่ใจเอ้ย
ส่วนตัวสูงสุดในรอบนี้แน่นอน
ครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของเมกาลอส8 คิว
ใช่ครับแวนโอติก้าครับผม
โอ้โหตึงจัด
most kill in one game บ้าบอไปแล้ว
คนเดียวเอาจริงเลยยิงเท่ากับ ทีมหนึ่งยิงทั้งทีมเลยนะมัน
ใช่